ทุกคนคงเคยได้ยินเกมทางออกหมายเลข8ใช่ไหมครับ เกมที่ว่าเราติดอยู่ในลูปในสถานีรถไฟใต้ดิน ที่เราจะต้องจับผิดความผิดปกติต่างๆในลูปต่างๆที่เราเข้าไป วันนี้ผมได้เจอเกมนี้ใน Roblox นะครับและดูเหมือนว่า8เนี่ยมันจะน้อยไป เพราะนี่คือทางออกหมายเลข10 8ว่าแย่แล้ว 10นี่จะแย่แค่ไหนนะครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และติดตามให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกัน สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนคงจะคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่ามันคือสถานที่ในเกมที่มีชื่อว่า Exit 8 นั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับมันอยู่ใน Roblox แล้วที่ชื่อว่า Exit 10 ด้วย แม่งเพิ่มมา 2 ไม่รู้ว่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องดูความผิดปกติในห้องที่เราเดินเข้าไปนะครับ อันนี้คือห้องแรกจะเป็นห้องที่ปกติสุดนะครับ เราต้องจดจำรายละเอียดทุกอย่างในห้องนี้นะครับ เพื่อให้เราไม่พลาด
โอเค
เราจะมาเริ่มจากโลโก้ No Loitering แล้วก็มีชายคนนี้นะครับ เดินมา นั่งเหนื่อย แล้วก็มีโปสเตอร์ทั้งหมด 6 อัน มีไฟทั้งหมด 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อัน ไฟ 10 อัน มีกล้อง 2 ตัว แล้วก็มีประตู 3 บาน แล้วก็แอร์ 2 แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็นี่แหละครับ <laughs> สิ่งที่เราต้องจดจำนะครับผมเยอะมาก มาเริ่มกันที่ทางออกที่0นะครับ มา ผมอยากได้แบบเทคเดียวผ่านเลยได้ไหม นี่ครับชายคนนี้วิ่งมาแล้ว วิ่งบนเส้นเหลืองด้วย เราต้องจำไว้นะว่าเขาวิ่งบนเส้นเหลืองนะครับ นี่ก็มี no loitering เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี กล้อง2ตัว มีไฟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 แล้วก็มีอันนี้2อัน มีห้องครบทุกอย่างไปทางออกที่1ใช่ไหม แม่งศูนย์ กลับมาทางออกศูนย์อะไรมันผิดพลาดไปผิดปกติไป โอเค มีไอ้หนุ่มนี้วิ่งมาตรงเส้นเหลือง มีไฟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 ไฟมีกี่อันกันแน่วะแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเคมาทางออกที่1แล้ว ต่อมาครับ ทางออกที่1ที่นี่ ไอ้ผู้ชายหายไปง่ายๆเลย กลับเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไอ้ผู้ชายไม่วิ่งมาโอเคครับ เรามาถึงทางออกที่2ตอนนี้เราต้องไปถึงทางออกที่10แล้วใช่ไหม โอเคครับเขาวิ่งบนเส้นเหลืองนะครับ แล้วก็มีโปสเตอร์6อันเหมือนเดิม มีช่องแอร์2มีกล้องวงจรปิด ตรงนี้มันปกติมันแดงไหมวะ <laughs> 1 2 3เขานั่งพักครับ 4 5 6 7 8 9มันมีไฟ9อันแหละ เพราะว่าผมนับที่อะไรก็ได้9อันผมนับได้ไงมัน10อันวะ เอาที่3มันศูนย์ได้ไง ทำไมมันศูนย์อีกแล้ว จะผ่านยังไงเนี่ย อุ้ยไม่เลยผิดปกติเลยอ่ะอันนี้มันแดงปกติมันไม่แดง อะไรของกูเนี่ย คีทางออกที่ศูนย์มันไม่มีอะไรหรอกครับเราวิ่งได้ไหมวิ่งก็ไม่ได้ด้วยเดินไปเรื่อยๆนี่แหละไปกัน มาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ทางออกที่1นะครับไฟไม่แดงนะ ประตู3บานอยู่ครบแอร์2คนนี้วิ่งโอเค no loitering ถูกต้องถูกต้องทุกอย่างนั่งพักไหม นั่งพักไหมนั่งพักถูกต้องแล้วไปเลย เลยครับ ทางออกที่2 no loitering เหมือนเดิมนะครับคนนี้วิ่งมา วิ่งมา โปสเตอร์1 2 3 4 5 6 6อันถูกต้อง แล้วก็กล้องวงจรปิดถูกต้องถูกต้องทุกอย่าง ไม่มีอะไรผิดปกติ ใช่แบบ ทำไมมันศูนย์วะ
2,000 years later.
มาแล้วครับทุกคนครับ ตอนที่ผมมาถึงทางออกที่5แล้วผมเม้มอยู่นานมากผมเน้นๆเลยนะแบบนานมากเลยนะกว่าจะมาถึงที่นี่ได้อะ นี่ไฟแดงไม่ได้ไฟแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มาแล้วทางออกที่6แล้ว อย่านะ อย่ามาเล่นลิ้นกับผมนะ มาครับผู้ชายคนนี้วิ่งบนเส้นเหลืองถูกต้องนะครับ กล้องไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็ รูปภาพเรียงถูกต้อง ถูกต้องทุกอย่างเลย โอเคผมว่ามันถูก ผมว่ามันถูก เอ้ยจะออกที่7แล้ว easy easy สุดๆมาเลยครับทางออกที่7ห้องหายห้องหาย วายง่าย ง่าย โอเคทางออกที่8แล้วครับทุกคนครับ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ กับสถานีรถไฟบ้านี่ ห้องหาย easy ไปแล้วไปแล้วจ้าทางออกที่9แล้วทุกคน ผมจะผ่านเลยครับทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ผมจะผ่านแล้ว อึ๊บ รถไฟอยู่ครบ มีอะไรผิดปกติไหม ไฟตรงนี้ปกติมันเหลืองไหมวะมันเหลืองสิ Storage Maintenance Janitor ครบนี่ครบทุกอย่างครบทุกอย่าง ผมต้องรอดแน่นอนผมต้องรอด10 10แล้วเว้ย ใกล้แล้ว ทางออกที่10มันต้อง challenge มากๆแน่ๆ เราจะเริ่มจาก no loitering นะครับ แล้วก็ นี่ครบ ครบทุกอย่างเลย กล้องวงจรปิด ไม่ได้ใช้งานอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9ถูกต้องไหมถ้าผมเดินถอยหลังแบบนี้ <laughs> มันจะผิดกฎเกมไหม โอเคเขานั่งเหนื่อยอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันถูก มันต้องถูก ผมมั่นใจ ตรงนี้มันไกลกันไปไหม หรือว่าผมคิดไปเอง มันไกลกันเกินไปหรือเปล่า เอาไงดี ทุกคน ผมเอาไงดีวะ โอเคครับเราจะเดินหน้าต่อไปเพราะผมคิดว่ามันถูกแน่ๆ อันนี้คือทางออก infinity ทางออกถูกต้องแล้วไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วเราจะออกจากที่นี่แล้ว Finally ถูกต้องไหมนี่ ผมผ่านแล้ว Yes ถึงแม้จะไปถึง10ทางออกก็ไม่คณามือผมเลย <laughs> ดูครับเหมือนกับว่าเขาจะมี chapter 2 ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะแต่ผมว่าคอนเซ็ปต์มันก็คล้ายๆกันเลยครับก็คือหาความแตกต่างของแต่ละห้องใช่ไหมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ว่าผมจะมาต่อที่นี่หรือไม่ แค่ห้องแรกก็ปวดหัวจะแย่แล้วได้แค่ subway เนี่ย <laughs> ก็เอาไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย